หลังจากที่ Safe-T-Cut Smart ได้โค่นจอมอสุรกายรามสูรลงได้สำเร็จ โลกก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่ความสงบนั้นไม่เคยยั่งยืนนาน ความแค้นของอสุรกายรามสูรที่สถิตอยู่ในเงาแห่งความมืดมิด พลังงานแห่งความชั่วร้ายที่มิอาจดับสิ้น มันคืบคลานแสวงหาร่างสถิต จนพบที่หลับไหล ท่ามกลางกองขยะอิเล็กทรอนิกส์อันตราย ด้วยพลังฟ้าผ่าจากอดีต มันกลับมาพร้อมความอาฆาต และพลังที่เหนือกว่าเดิม เพื่อกลืนกินทุกแสงสว่าง
เซฟทีคัทสมาร์ท เพลิงแค้นอัสนี
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รอข้าหน่อยนะชาวโลก ข้ากำลังไปช่วย
ดิฉันรายงานสดจากจุดเกิดเหตุพระเจ้า ดิฉันไม่เชื่อสายตาตัวเอง สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้มัน มันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา หน้าตาน่ากลัว ไม่เคยมีใครเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ชั่วร้ายอย่างเจ้าไม่สมควรมีที่ยืน เออ แค่นี้ ไม่นะ
เซฟตี้คัทสมาร์ท วีรบุรุษของเรา เราเชื่อในท่าน ขอให้ท่านกลับมา จงกลับมา เซฟตี้คัทสมาร์ท
บทสรุปของเจ้า เริ่มขึ้นแล้ว
เขากลับมาแล้ว วีรบุรุษของเรากลับมาแล้ว
ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำลายโลกใบนี้ อีกแม้แต่วินาทีเดียว
ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายว่าไม่ยอมให้ภัยใจเข้ามายืนหยัดเพื่อโลกพร้อมปราบความชั่ว แม้เคยล้มลง หัวใจไม่ยอมแพ้ ศรัทธาเป่ารับพลังก็กลับคืน Safety Cut Smart ผู้พิทักษ์ชน Safety Cut Smart
เพื่อชาวโลก ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอก
ก่อนตายเตือนก่อนวายว่าไม่ยอมให้ภัยใจเข้ามายืนหยัดเพื่อโลกพร้อมปราบความชั่ว ในห่วงแห่งการปะทะไฟฟ้าคำราม ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายว่าเขาจะฝ่าฟัน
นี่คือพลังของความหวัง
ไม่มีวันถอย
สิ้นสุด แล้ว
Safety Cut Smart
เจ้าจอมมาร
ผู้พิทักษ์ชน Safety Cut Smart แสงแห่งความหวัง ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายว่าไม่ยอมให้ภัยใจเข้ามายืนหยัดเพื่อโลกพร้อมปราบความชั่ว กลับคืนสู่ความสงบ Safety Cut Smart เพื่อเราตลอดไป
ภาพยนตร์โดย RockLabel สนับสนุนโดย เซฟ-ที-คัทสมาร์ท ตัดก่อนตาย เตือนก่อนวายวอด